สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทะลุจอ รายการครับที่จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในฟิวเจอร์สและก็ออปชั่นครับ การลงทุนนั้นไม่ได้ยากจนเกินไปครับ ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ท่านก็สามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำกำไรได้ครับ โดยทีมงานของเราครับ จะมีทั้งนักวิเคราะห์ครับ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันที่จะมาแสดงให้เห็นถึงวิธีการคิดนะครับ แล้วก็วางกลยุทธ์ภายใต้สถานการณ์ต่างๆครับ เพื่อสร้างโอกาสในการทำกำไรกับสินค้าต่างๆของเราครับ และสินค้าครับที่เราจะเทรดกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการลงทุนใน SET 50 Index Option ฝั่ง Call ครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Call Option โดยวันนี้ครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่จะมาแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าต่างๆ แล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์ครับ ก็คือเจ้าของฉายาเทพคำนวณ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุล นักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับคุณลองครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลองครับ
ครับผม
SET 50 Index Option ฝั่ง Call หรือที่เราเรียกว่า Call Option คืออะไรครับ
ครับ Call option นะครับก็คือสิทธิ์ในการซื้อนะครับ ตัวของ ดัชนีนะครับ SET 50 Index
ครับ
นะครับโดยที่ เรานะครับสามารถเป็นได้ทั้งผู้ซื้อก็คือการ long call option
ครับ
นะครับหรือถ้า อยากจะเป็นผู้ขายนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับโดยการ short call option ครับผม
จริงๆ แล้วในตัวของ Call Option เนี่ยเหมาะกับใครครับ เหมาะกับสถานการณ์แบบไหนด้วยครับ
ครับ จริงๆแล้วในตัวของ call option นะครับในเรื่องของ option เนี่ยการลงทุนนะครับเหมาะในทุกสถานการณ์ของตลาดเลยไม่ว่าจะมีแนวโน้มขึ้นหรือว่าลงนะครับรวมไปถึงแนวโน้มถ้าตลาดเนี่ยเป็น
ครับผม
sideway ออกด้านข้าง option สามารถทำกำไรได้ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วถ้าเราจำกันได้เนี่ยทั้งฝั่งหมีแล้วก็กระทิงครับ สามารถทำกำไรได้ทั้งฝั่ง
ครับผม
long แล้วก็ฝั่ง short เลยทีเดียว
ใช่ครับผม
แหมจริงๆแล้วการลงทุนในออปชันเนี่ยยากไหมครับ หรือว่าเราสามารถจะเปรียบเปรยกับการลงทุนในปัจจุบันยังไงได้บ้างครับ
ครับในการลงทุนในตัวของ call option นะครับให้เรานึกถึงใบจองนะครับคอนโด
ครับผม
นะครับถ้าเราเชื่อว่านะครับแนวโน้มของราคานะครับจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับเราก็จะซื้อ นะครับในตัวของใบจองนั้นเอาไว้
ครับ
นะครับเรียกว่าการ long call option
อ๋อครับผม
นะครับแต่ถ้าแนวโน้มของราคาคอนโดนะครับมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับทำไงครับเราก็ต้องทิ้งใบจองไป
ครับ ครับ
นะครับโดยการ short call option นั่นเองครับผม
อ๋อแล้วก็เปรียบสถานะเป็นผู้ขายแทน
ถูกต้องครับ
แหมคนที่ซื้อไปเขาอาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของสิทธิ์ตัวนี้ เราก็กินค่าเบี้ยเต็มๆเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
แหมจริงๆแล้วการลงทุนก็ไม่ได้ยากเรียนอะไรนะครับ
ก็ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราต้องเรียกว่า ดูแนวโน้มนะครับของตลาดให้ออกแล้วก็เลือกเครื่องมือทางการเงินนะครับที่เหมาะสมนะครับโดยที่ตัวของนอกจากแนวโน้มกับเครื่องมือนะครับอย่างน้อยสิ่งที่การลงทุนในตัวของ call option นะครับจะต้องพิจารณาต่อเนื่องก็คือในเรื่องของตัวค่าพรีเมียม
ครับผม
นะครับเพราะว่าค่าพรีเมียมเนี่ยมันเป็นต้นทุนนะครับในการเรียกว่าซื้อหรือว่าขายนะครับในตัวของ call option ตัวนี้
ค่าพรีเมียมนี่เป็นราคายังไงครับกี่บาทครับ
ครับในตัวของค่าพรีเมียมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวของค่าพรีเมียมนะครับเป็นเหมือนกับต้นทุนที่เราจ่ายไป
ครับ
นะครับสมมุติว่าเราเชื่อว่าแนวโน้มนะครับของดัชนีนะครับจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ดัชนีอยู่ที่ 900 เราเชื่อว่าจะไปที่
ครับ
1,000 จุด
ครับ
นะครับค่าพรีเมียมนะครับของ call option ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 20 บาท
ครับผม
นะครับถ้าไปที่ 1,000 จุดจริง
ครับ
นะครับผลตอบแทนที่เราจะได้นะครับก็คือ 80 จุดนั่นเอง
อ๋อก็คือส่วนต่างที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ครับผมจากต้นทุนของเราทั้งหมด
ถูกต้องครับ
แหมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับวิธีการคำนวณ
ใช่ ถูกต้องครับ
และในเรื่องของการลงทุนครับจริงๆแล้วมีต้นทุนหรือว่ามีเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยงยังไงบ้างครับ
ครับในเรื่องของ call option นะครับอย่างที่เรียนไปเราเป็นได้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับถ้าเป็นฝั่งรองนะครับก็คือผู้ซื้อนะครับผลตอบแทนที่เราจะได้นะครับไม่จำกัดโดยที่เราเนี่ยจ่ายเพียงแค่ค่าพรีเมียม
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ขายนะครับหรือฝั่งของการ short call option นะครับผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยเราได้เพียงแค่ค่าพรีเมียม
ครับ
นะครับถ้าตลาดไม่เป็นอย่างที่คาดการเอาไว้นะครับมีการเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการ short call เนี่ยเรามองว่าแนวโน้มน่าจะลง
ครับ
นะครับความเสี่ยงสูงสุดนะครับของการ short call ก็คือเป็นหนี้
ครับผม
นะครับโดยที่เราเนี่ยได้เพียงแค่ค่าพรีเมียมเข้ามาเท่านั้นเองครับผม
คุณลองครับค่าพรีเมียมเนี่ยเราเคยเห็นกันในกระดานครับบอกว่าค่าพรีเมียมอยู่ที่ประมาณสัก20จุดไอ้20จุดนี่มันเป็นกี่บาทครับ
ครับผม ครับ อ๋อจริงๆแล้วในตัวของค่าพรีเมียมนะครับเราจะต้องเรียกว่าคูณในเรื่องของตัว leverage นะครับก็คือเท่ากับตัวของ
ครับ
SET 50 Index Future เลยนะครับก็คือ
ครับ
200 บาทนะครับถ้าเราจะลงทุนในตัวของ Call Option 1 สัญญานะครับค่าพรีเมียมเท่ากับ 20 นะครับก็เอา 20 คูณ 200 1 สัญญาใช้เงิน
ครับ
4,000 บาท
4,000 บาทจบเลย
ถูกต้องครับ
ครับผมนี่คือฝั่ง long call
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วฝั่ง short นะครับ
ฝั่ง short นะครับเราต้องมีการในเรื่องของการวางเงินนะครับเพื่อเป็นเรียกว่าค้ำประกันนะครับไว้ทั้งจำนวนนะครับแล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะต้องมีการวางหลักประกันเพิ่มนะครับถ้าสมมุติว่าตลาดเนี่ยเรียกว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ในตัวของ
ครับ
call option มีราคาที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้า call option นะครับที่เราขายออกไปหรือว่า short เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับเราสามารถซื้อกลับหรือปล่อยให้เรียกว่าสถานะหมดอายุนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนตรงนั้นมาเต็มๆเลยครับ
ครับผมจริงๆแล้วก็คือค่าเบี้ยเนี่ยก็คือเอาค่าพรีเมียมที่อยู่บนกระดานนี่แหละคูณ 200 multiplier
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือเป็นมูลค่าต่อ1สัญญานั่นเอง
ใช่ครับ
ฝั่ง long call ก็คือจ่ายค่านี้
ครับผม
ฝั่ง short ก็คือได้กินค่านี้ไว้ก่อนแต่ว่าต้องวางเรื่องของ
ถูกต้องครับ
margin ไว้
ที่เยอะกว่า
เผื่อฝั่ง call เขาใช้สิทธิ์นั่นเอง
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
สรุปกันสั้นๆ ตามที่เทพคำนวณได้สอนไว้อีกสักรอบนะครับคุณผู้ชม การเทรด Call Options นั้นก็มี 2 ฝั่งครับ ผู้ซื้อเราก็เรียกว่า Long Call Options ถ้าเปรียบกับใบจองคอนโด เราก็เก็งว่าคอนโดเราจะมีราคาเพิ่มขึ้นมา ก็ซื้อฝั่งนี้นั่นเองแหละครับ คราวนี้ถ้าดูแล้วคอนโดเราท่าทางจะสร้างไม่เสร็จแน่ๆ ถือต่อไปจะขาดทุน เราก็ต้องขายแหละครับ ฝั่งที่ขายนี้เราก็เรียกว่า Short Call Options นั่นเองแหละครับ และสิ่งสำคัญ 3 ประการที่คุณลองให้เป็นหลักในการเทรด Call Options ไว้นั่นก็คือ 1. มองทิศทางตลาดให้ออก 2. ใช้เครื่องมือให้เป็น และ 3. คำนวณค่าพรีเมียมให้รอบคอบด้วยนะครับ
ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมก็พอจะเห็นในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าโดยคร่าวๆแล้วครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาดูกันดีกว่าว่าทีมผู้เข้าแข่งขันของเราครับจะเป็นใครบ้างครับ แล้วจะวางกลยุทธ์สำหรับการลงทุนใน Call Option อย่างไร พักสักครู่ครับ